โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ดอยก็จะมาพาเพื่อนมาดูการเก็บเม็ดส้ม BoltBaron กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันแรกนะเปิดมา 11 โมงดอยเริ่มเล่นเลยนะฮะก็ stream ไปทั้งหมดราวๆ 6 ชั่วโมงได้นะครับก็พอเล่นไปครบ 6 ชั่วโมงนะดอยก็ขึ้นเป็นอันดับ 1สำเร็จนะครับในที่สุดนะครับด้วยจำนวนเกมที่ 20 เกมนะได้แต้มมา 4,542 นะชนะที่ 1 ไปนิดนึงส่วนในด้าน stat นะครับได้ win rate 100% นะครับ 20 เกมรวดก็เลยได้มาที่ 4,500 นะครับก็ต้องบอกว่า patch นี้ค่อนข้างเก็บเม็ดง่ายนะครับแล้วแต้มมันจะเริ่มตันช่วง 4,500 ขึ้นไปนี่แหละอย่าต้องไปเก็บ COV เก็บอะไรมากขึ้นเนาะโอเคนะสับไฮไลท์เป็นยังไงบ้างสับ 20 เกมที่ดอยไต่ไปก็ไปรับชมกันเลย Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนมีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบนไลน์เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน 5 นาทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย เจอเยน่า เขาล่อซื้อป่ะผมว่าท่ามึงแปลกๆอะท่ามึงแปลกมากเลย <laughs> อัพสองมาก่อนเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยจิตอาฆาตของเจ้ามันรุนแรงไง ชกกันหน่อยไหมสักหน่อยสักหน่อยปะสักหน่อยปะ ชกกันหน่อยปะ ชกกันหน่อยปะ ไม่กลับบ้านเหรอ
ศัตรูหายไปแล้ว ถอย
โอ้ยเจ็บปวด จริงๆเมื่อกี้ผมกดผิดนะผมจะแดดออกข้างผมไปแดดใส่เขาได้ไงไม่รู้
Skill ultimate Skill ultimate.
เรียบร้อย ที่ดอยบอกมันสู้เยน่าได้เพราะเยน่าถ้าเกิดมันใบ้เราแล้วคอมโบไม่ติดอะตัวเราแดดหลบนู่นนี่นั่นค่อนข้างง่ายคูลดาวมันไวเยน่านี่คือแบบเมื่อยบอกเลย แต่ก็ไม่มีอันตีตัวเราก็อ่อนอยู่ดีนะ ยังไงก็ต้องระวังตอนเยน่ามันแดดเข้านะ แล้วก็รักษาระยะนิดนึง
ยังไม่พร้อม
คล้ายๆหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เจอผมจุกกำแพงไงคือยังไงตัวตีใกล้คือตัวตีใกล้ครับตัวตีใกล้ไม่สามารถตีไกลได้แล้วเราก็ใช้จุดประโยชน์จากตรงนั้นนะที่เขาไม่สามารถตีเราถึงเราอาจจะเบาก็จริงนะครับแต่ถ้าเขาตีเราไม่โดนเราก็เหมือนอมตะนึกออกไหมแต่เราตีเขาฟรีแล้วคนมันชอบประมาท damage เราด้วยขนาดทุกคนยังรู้เลยว่ามันเบาใช่ไหมถ้าเกิดเราเข้าพลาดหรือเข้าพลาดเงี้ยเขาก็คิดไม่คิดหรอกว่าเขาจะตายอ่ะ ผมโป๊กแค่นี้ไปกัน เนี่ยตีนอกป้อมแต่ป้อมรถ <laughs> เนี่ยตีคนเลือดป้อมรถนะตัวมันแล้วมันยืนเลนดีตรงนี้ด้วยแหละแบบ มันโป๊กป้อมได้ นอกระยะเลย <laughs> ผมรู้สึกว่ายังไม่แพ้ไม่กดตีแล้วกันนะ ไว้ว่าถ้ารู้สึกว่าจะตายจริงค่อยกดตีแล้วกันเมื่อกี้เขาเงินเขาตามเราครึ่งหนึ่งเงินก็ 25,000 อันนี้คือแค่คุยกับคีฟเขายังลำบากเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวัสดีจ้า น่าจะเข้าหลังได้ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ดอข้อดีคือเราถ้าเราเลือกมุมเข้าไฟได้มันก็เหมือนเราไม่ได้เป็นต้องเข้ากลางดงขนาดนั้นเมื่อกี้ดอยมันเลือกใครจากข้างหลังไงมันก็จะได้แบบมุมที่เราเก็บนาคอสได้แล้วก็ยังห่างไกลตัวอื่นอยู่จริงกลับมาใครตัวอื่นต่อทีหลังได้คือข้อดีของอันตีแต่ว่าต้องเลือกใช้ให้ถูกด้วยแหละ stack เต็มแล้วทำไมบางทีกดได้รอบเดียว มันจะมี cooldown กับ stack ครับอันนี้คือ cooldown ที่เราเห็นนับอยู่คือ cooldown stack เต็มเนี่ยคือได้ใช้ฟรีทีหนึ่งไม่ได้ reset cooldown นะใช้ฟรีทีหนึ่ง โอ้โหชิบหายแล้ว แป๊กๆไม่น่าไปชกกับมันเลย <laughs> โดนลำไปหนึ่งดอกผมจะตายถ้าสองใกล้ๆมันไม่โดนเมื่อกี้มันเหมือนมันไม่ค่อยผลักออกไปอ่ะใช้มา 2-3 รอบแล้วเหมือนเด้งมาข้างหลังเลยซ้ำ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือต้องมีอันติเดี๋ยวมันถึงจะสู้มาได้วะ ไม่งั้นเหนื่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ เดี๋ยวเราพอเลยมันลำไม่หยุดเลยดิ
ฝากดู buff แดงให้ที ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห มันลำเยอะไปหน่อยวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โดนดูด damage ละ มาตีไม่เข้าเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เจ๊ตกใจเลยว่าบัฟฟ้า หน้าตาเหมือนกัน
Onslaught.
แล้วก็
ถอย
มีใครไม่ตายไม่เป็นไร มาแล้วเด้
ไม่อยากจะเชื่อ
ประมาทเรา ก็จบกันไปแล้วสำหรับคอนเทนต์เก็บเม็ดส้ม boltBaron วันแรกนะครับก็สำหรับคนที่หาบิวดอยนะครับก็กดที่เซตเพิ่มเติมตรงนี้แล้วกดตรงสมรภูมิกดอันแรกได้เลยนะครับชื่อ Doyser YouTube อันนี้เซตก็จะเป็น Scepter นะครับ CY นะครับสปิริตนะครับแล้วก็ Strength พลังแฝงก็เป็นตามนี้เนาะมันช่วยส่งเสริมทำให้ตัวเราเนี่ยตายยากนะครับอัด damage อาจจะไม่เยอะแต่ตายยากไว้ก่อนนะครับอันนี้คือจุดหลักของเซตนี้สำหรับ boltBaron เนี่ยดอยมองว่าตัวมันค่อนข้างอ่อนไปหน่อยในช่วงต้นเกมอ่อนมากเลยแหละไม่ใช่อ่อนธรรมดาอ่อนมาก damage มันแบบยิบย่อยมากๆนะต้นเกมนี่คือคาดหวัง damage แทบไม่ได้เลยถ้าเจอตัวที่มัน sustain ได้หรืออึดขึ้นมาหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าตีเป็นปีอะต้นเกมไม่ตายหรอกฟลอเรนติโนยังคงเป็นหอกข้างแคร่อยู่ดีนะครับสู้ยากเจอมาจ้าพอจะได้เพราะโดดหนีได้บ้างแต่ว่าเจอฟลอเรนเนี่ยหนักเจอฉีก็เมื่อยเจอคีราก็เมื่อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเจอตัวที่แบบเขาชิวๆโดนเรากดหน่อยๆเนี่ยถ้าเราได้ฟาร์มสักพักจนได้ทั้งอโพได้ดาบแซดมาเนี่ยบอกแล้วว่าตัวมันจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วพอได้กระทาดูดเลือดได้เจาะเวทครบอะไรบอกเลยว่าใน team fight ตัวมันเก่งมากๆนะครับแบบถ้าเกิดเข้าไปกลาง fight แล้วไม่ค่อยโดนโฟกัสไม่ได้โดนฆ่าก่อนไม่ได้โดนเลงบอกเลยว่าตียับนะครับโดดยับยับล้วง carry ก็ได้ล้วง fighter ก็ได้ล้วงป่าได้ล้วงได้หมดนะตอนนี้นะถ้าเกิดเข้าไปกลาง fight แล้วส่วนถามว่าแพ้อะไรดอยมองว่ามันแพ้ตัวที่มี DPS เนาะเนื่องจากระยะตีมันจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากถ้าเจอตัว DPS หนักๆแบบว่ายืนตีกับมันเลยแล้วเอามาจนตายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยืนไม่ค่อยไหวนะ boltBaron มันไม่ได้ออกของแทงเยอะนะเพราะงั้นยืนไม่ค่อยได้สายนี้เนาะถ้าสายอื่นอาจจะแทงได้แต่มันก็ฆ่าคนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะครับดอยมองว่าสายนี้ก็จะแพ้ทางพวก DPS หนักๆอย่างคาเฟนี่เทลหรืออะไรก็ตามที่มันสามารถฆ่าเราตายในชุดเดียวได้นะครับประมาณนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะถ้าเพื่อนอยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ boltBaron หรือตัวอื่นอะไรก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน